ปฏิสังขายโญนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวาเทวาสิตาสาวปฏิคาตายาอนัสสาปฏิคาตายาตังสมะกัสสวาตาตปสิริงสัพสัมภาสานังปฏิคาตายายาวาเทวาหิริโกปินาปฏิจาทานะทัง

อิเดปุราณัจะเวทนา낭ปฏิหังขามินาวันจะเบธา낭นาอุปาเทสามียาตาลาจามีเวสสติอนาวาจตาจะพาสุวิหารอดจติปฏิสังขาย وني โสเสนาสนังปฏิเสวามียาวาเทวาสิตาสาปฏิคาตายาอนฮาสาปฏิคาตายา ตังสมากาสาวาตตปัสิริงสัพสัมภะสานังปฏิคาตายัยาวาเทวาอุตตปาลิสยวิโนทานังปฏิสันลานารามาทาังปฏิสังขายโิโสกิลานาปัจจะยเพสัจะปริคารังปฏิเสวามี